สวัสดีครับนักเรียนนะครับ พบกับครูเนมอีกแล้วนะครับ วันนี้ครูเนมจะมาสอนเรื่อง การใช้ screenshot นะครับ การใช้ screenshot เนี่ย นะครับ เราจะ ทำในรูปของ รูปภาพที่เราไม่สามารถเซฟได้นะครับ อย่างเช่นนะครับ รูปใน Google นะครับ ที่เป็นภาพเคลื่อนไหวแบบนี้นะครับ เราไม่สามารถเซฟมาได้นะครับ เราก็จะใช้โปรแกรม WORD เนี่ยในการ สกรีนตรงนี้ออกมานะครับ ก็คือการเลือกรูปภาพนี้นะครับ เดี๋ยวครูจะทำให้ดูนะครับ ให้เราไปที่ WORD ก่อนนะครับ ไปที่โปรแกรม WORD แล้วเลือก Insert นะครับ Insert นะครับ แล้วก็ไปเลือก Screenshot นะครับ แล้วก็เลือก Screen Clipping นะครับ ข้างล่างนี้ นะครับ เมาส์ของเราจะถูกเปลี่ยนเป็นรูปเครื่องหมายบวกนะครับ แล้วเราก็จะ ทำการ crop รูปภาพหรือเลือกรูปภาพนะครับ และหน้าจอนี้ก็จะจางลงนะครับ สีจางลง เมื่อเราเลือกรูปภาพนะครับ สีจะกลับมาปกติ แบบนี้นะครับ และรูปที่ได้เนี่ยจะมาอยู่ในโปรแกรม WORD จะเห็นว่า รูปที่ได้เนี่ยจะไปรบกวนกับตัวอักษรของเรานะครับ ให้เราไปที่ Format ตรงนี้นะครับ Format แล้วก็เลือก Wrap Text นะครับ เราจะใช้เป็น behind นะครับ หรือ in front of ก็ได้ แต่ถ้า behind ก็คือจะวางไว้ใต้ตัวอักษรที่เราพิมพ์อยู่ นะครับ แล้วก็ in front of จะทับ ตัวหนังสือ นะครับ ตัวอักษรของเรานั่นเองนะครับครูขอเลือกเป็น behind แล้วกันนะครับ จะได้เห็นคำว่าการเรียนเทคโนโลยีนะครับ เราก็จะมาวางกันตรงนี้ เห็นไหมครับว่ารูปเราจะไม่ทับ นะครับ รูปเราจะไม่ทับ นะครับ เราสามารถปรับแต่งได้นะครับ นะครับ มีหลายอย่างที่เราต้องการนำมาใช้นะครับในโปรแกรม WORD ของเรา แต่เราไม่สามารถ ที่จะทำได้นะครับ เช่นเอารูปมาจาก YouTube นะครับ เพื่อ ทำรายงานนะครับเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ เราก็ไปที่ YouTube นะครับ นะครับ แล้วเราก็ไปดูว่าเราจะต้องการรูปอะไร นะครับ สำหรับเด็กๆก็ชอบรูปการ์ตูนนะครับ
Crazy Flash Sale เยอะสุดไม่ต้องคิดนาน แปด สิงหาคมนี้ช็อปเลยที่ Shopee
다른 클래식 무지개 알 장난감 이건 뭘까요?
จะเห็นว่าอันนี้เป็นภาพเคลื่อนไหวเป็นวิดีโอนะครับ
하얀 알 투명한 공용.
แต่เราต้องการรูป ครูต้องการรูปนี้นะครับ รูปแมวน้ำนะครับ ครูก็ไปเปิดที่โปรแกรม WORD นะครับ แล้วก็ไปกดที่ Insert นะครับ เลือก Screenshot นะครับ Screen Clipping นะครับ อันล่างสุด จะเห็นว่าโปรแกรมเนี่ยได้ทำการ screenshot YouTube เอาไว้นะครับ แต่ยังไม่ได้เลือกนะครับครูก็เลือก เลือกรูปแมวน้ำตัวนี้มา หน้าแมวน้ำนี่ได้มานะครับ ไปที่ Format นะครับ แล้วก็ไปเลือกที่ Wrap Text นะครับ จะให้ใต้ตัวอักษรหรือเหนือตัวอักษรก็ได้นะครับครูเลือกเป็นใต้ตัวอักษรเหมือนเดิมนะครับเลือก behind text นะครับนะครับเราก็จะได้รูปแมวน้ำของเล่นมาที่อยู่ใน YouTube ที่ไม่สามารถเซฟเป็นรูปภาพได้นะครับวันนี้ก็จบบทเรียนเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอให้นักเรียนเนี่ยนะครับ ขยันเรียนนะครับ แล้วก็ฝึกฝนส่วนนักเรียนที่ไม่มีคอมพิวเตอร์นะครับ ก็ให้เอามาดูย้อนหลังได้เมื่อโรงเรียนเปิดหรือว่าเมื่อไปที่ที่มีคอมพิวเตอร์ใช้นะครับ ก็สามารถฝึกฝนวิธีการนี้ได้เช่นกันนะครับ วันนี้ครูเนมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ